คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์ได้ทรงทวีพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์และพระดำริของพระองค์แก่ข้าพงหลาย ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมพระองค์ ข้าพงหลายก็ปิติยินดีที่ได้กระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระธรรมพระองค์นั้นได้ฝังอยู่ในจิตใจของข้าพงหลาย ข้าแต่พระเจ้า ความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อของพระองค์นั้น ได้สงวนชีวิตประชากรของพระองค์ไว้ตลอดวันคืนของข้าพงหลาย พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่า บุตรชายของเราเอ๋ย ถ้าใจของเจ้าฉลาด ใจของเราเองก็จะยินดี วิญญาณของเราจะเปรมปรีเมื่อริมฝีปากของเจ้าพูดสิ่งที่ถูกต้อง ข้าแต่พระเจ้า ดีแล้วที่ข้าพระองค์หลายต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก เพื่อข้าพระองค์หลายจะได้เรียนรู้ถึงกฎเกณฑ์ของพระองค์ และจะได้แบ่งปันประสบการณ์การช่วยกู้ที่ได้รับจากพระองค์ เพื่อหนุนใจคนอื่นๆต่อไปพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ในวิถีของความบาปนั้นมันไม่ส่งผลดีเลยกับการมีชีวิตใหม่ในพระองค์ ทั้งในเรื่องการใช้ความคิด การใช้คำพูด และการกระทำ เพราะยิ่งข้าพระองค์ทั้งหลายห่างจากพระคำของพระองค์ ชีวิตของข้าพระองค์หลายก็ยิ่งตกต่ำลงในฝ่ายวิญญาณ และเริ่มทำบาปซ้อนบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพระองค์หลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงชำระจิตใจของข้าพระองค์หลาย ให้พ้นจากการกระทำทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า กฎหมายของพระองค์นั้นรอบคอบและฟื้นฟูจิตวิญญาณ กฎเกณฑ์ของพระองค์นั้นก็แน่นอน ก็ทำให้คนรู้น้อยอย่างข้าพระองค์หลายมีปัญญา มีความเข้าใจในพระประสงค์ของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ หล่อหลอมพระวจนะของพระองค์ ให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับความคิดและจิตใจของข้าพระองค์หลาย ขอให้คริสเตียนไทยทุกๆคนมีความกระตือรือร้นในฝ่ายวิญญาณ มีความเชื่อ มีความหวังใจ และเต็มล้นด้วยความรักที่สมบูรณ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดประทานถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้และสติปัญญาแก่ข้าพระองค์หลาย ในการชี้แจงและอธิบายความจริงในเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า แก่คนอีกมากมายที่ยังสงสัยในแผนงานแห่งความรอดของพระองค์ และขอทรงช่วยข้าพระองค์หลายทำงานที่ได้รับมอบหมายจากพระองค์นั้นสำเร็จทุกประการในวันนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์หลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน